มีอยู่ครั้งหนึ่ง หลวงปู่สีท่านไม่สบาย ลุงแตงเล่าให้ฟังว่า ตอนนั้นมีอยู่3คนที่มานอนเฝ้าหลวงปู่คือ ลุงแตง ทิศสว่าง และลุงคุย นอนกับหลวงปู่ในถ้ำ ช่วงพลบค่ำหลวงปู่ท่านมาสะกิดให้ลุงทั้ง3คนขึ้นมานอนบนก้อนหิน หลวงปู่บอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาคุยกับหลวงปู่ ในถ้ำแห่งนี้จะมีถ้ำเล็กๆซอยย่อยออกไปอยู่มากมาย หลังจากหลวงปู่สีท่านได้บอกสักพัก ก็มีตัวอะไรไม่แน่ใจ เลื้อยออกมาจากถ้ำเล็กที่ปิดไว้ ลำตัวขนาดเท่าลำตาลสีดำ บริเวณหัวมีหงอนสีแดง ยาวเท่าไหร่ไม่รู้เพราะมืด เลื้อยมาชูคอตรงหน้าหลวงปู่สี และหลวงปู่สีท่านก็พูดด้วย แต่พูดอะไรกันไม่รู้ สักพักก็ออกไปจากถ้ำ ทั้งๆที่ถ้ำนั้นก็ทำการปิดไว้อยู่ พอสอบถามหลวงปู่ท่านก็บอกว่าเขาเป็นผู้รักษาถ้ำแห่งนี้ และเขามาขอให้ช่วยรักษาถ้ำนี้ไว้อย่าให้ใครมาทำลาย